เราตาไปมาเก็บ
ว่านัก เมนูแรกของเรานะคะ เป็นจังไดวังสิเห็นขีบ ตามติดมาด้วย ผัดหมี่กุ้งค่ะมื้อเจ้าค่ะ นี่ฝีมือสาวอุดรนะคะเป็นไงคะ ตะกินตะแสบตะนัววะค่ะตามมาด้วยซอสเทวดานะคะมือนี้ ก็ใส่ซื้อหน่อยว่าซอสเทวดาค่ะ หมอใหญ่นี่ออกงานตลอดนะคะ เรียบร้อยนะคะเบิ่งค่ะ ผัดหมี่ กุ้งเป็นกุ้งนะคะเอาถ้วยมาตักกันค่ะ
เบิ่งแล้วว่าแม่นบ่มัน
ตักให้แน่ตักให้แน่ บ่แล้วมือผู้อื่นจักเทียเห็นหยังบ่เคยแล้วนะแม่ เป็นนิสัยของข่อย
หน่อย
หน่อยบ่
มีเศษหน่อยๆนึงเบิ่ง ไม่กิน
อีหลีบ่
นั่นดิ
เขาว่าเขาเห็นนักกินน้อยว่าซั่นสิแม่นน้อยอีหลีมื้อเจ้า
สมราคา ร้อยกว่า เจ้ากระเบิ่งเนี่ย
เอาเส้นมาใส่อีกว่ะ
เนาะกับผู้หญิงนี่พอดีอยู่
น่าสงสารเพิ่นแต่
กินเลย ก็กินกาแฟเฮา
ก็บ่น้อยดอกก็บ่ได้น่าเกลียดดอกเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะก็พอดีสวยอยู่นะคะ
มันก็หน่อย มันมีกุ้งซื่อดิ
นี่พอคั่วกับบ่ยอมนะคะสนุสาญาติเฮ็ดนะคะ
อ๋อ อี
นี่ค่ะ เรามาต่อหั่นกะหล่ำกันสักนิดนึงเนาะค่ะเนาะ กะหล่ำฝอยค่ะ กะหล่ำไว้ถ้าใส่ ผัดไทยนะคะผัดหมี่แล้วมาปีผักค่ะ นี่เลยค่ะ จะทำแต่กะหล่ำฝอย ก่อนนะคะ แอนสิเฮ็ดแล้วแล้วจั่งสิล้างนะคะพี่น้องคะ จะ แอนสิแบบว่า หั่นแล้วแล้วแอนก็จะเอาไปแช่กับน้ำล้างสัก15นาทีค่ะ ค่ะ การหั่นค่ะ หั่นแบบนี้นะคะ เห็นไหมให้ดูค่ะ นี่ค่ะ ได้ประมาณแบบนี้ค่ะ เฮากะสิเอาไปแช่น้ำ ตอนที่เรา เฮ็ดเสร็จนะคะเดี๋ยวแอนจะทำให้ดูสักกะละมังแล้วเดี๋ยวแอนจะไป พาลุงป้าน้าอาแช่น้ำนะคะว่าการแช่น้ำของสาวอุดรสาวอุดรสิเฮ็ดจั่งใดใส่หยังแหน่เดี๋ยวมาติดตามดูกันค่ะ นี่ค่ะ พอเราได้แบบนี้เราก็เปิดน้ำเย็นจัดใส่เลยเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ แอนก็จะใส่ น้ำส้มสายชูนิดนึงประมาณนี้ค่ะพอนะคะอย่าใส่เยอะนะคะ หรือถ้าเราว่ามันน้อยอยู่เราก็ จุดใส่แค่นี้ค่ะ แล้วก็แช่ไว้สักประมาณ15นาทีค่ะ เราก็จะได้ผักที่กรอบแล้วก็สะอาดดีนะคะ โอ้ดูบรรยากาศค่ะ วันนี้ฝนย้อยฝนลินเยอะๆนะคะ โอ้โห ฝนย้อยฝนลินเยอะๆค่ะ อากาศครึมๆมืดๆ พากันไปตามเรื่องตามเล่าค่ะลุงป้าน้าอาค่ะ พื้นนี่ เปียกแฉะมืดเลยค่ะ พากันไปเลยเนาะค่ะเนาะ ไปเข้าไปข้างในร้านค่ะ Nion's Thai ฮัลโหลฮัลโหล Det går jättebra. Mm. Det tar kanske 20 minuter. Ja, hej hej.
Varsågod. Ja. Så. Vill du ha kvitto på den?
Nej tack.
<laughs>
Nej, jag gjorde nog fel här. Jag får göra det en gång till.
Ja, du kan.
Jag tryckte fel.
Nion's Thai hej. Hallå, hallå. Det går jättebra. Ja. Jag har inga 33 längre. Jag har slutat göra. Ja. Tack, tack, ha det så bra. Hej, hej. Ja. Hej, hej. Har du beställt?
Ja, tre stycken ska jag hämta. Två stycken massaman och en.
Jaha, det är inte färdigt, men det var på väg. En nummer två istället med kyckling, räkor, fettkött, vegetariska tofu. Hallå? Vilken? Ja? Kyckling vill ni ha till den? Ja, i 2 15 20 minuter. Tack och hej. Hej. Hej, har du beställt?
Ja, en pad thai och en pad thai.
Pad thai, pad thai, ja. Så. Varsågod. Kyckling, kyckling, extra sås. Så.